สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์รุ่น 600 วัตต์ รุ่นนี้รองรับแรงดันแผงโซลาร์เซลล์ 11 ถึง 32 โวลต์นะครับ ก็เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์ เป็นของลูกค้าเก่าที่เคยส่งมาซ่อมนะฮะส่งมาซ่อมหลายตัวอยู่ ก็ตัวนี้ก็ส่งมาหลายรอบแล้วนะครับ อาการ ถ้าจำไม่ผิดรอบที่แล้วที่ส่งมาไม่เสีย แต่ว่าผมเปลี่ยนขั้ว DC input ไปเพราะว่าขั้ว DC input ของเก่าละลายนะครับ แต่ครั้งนี้ส่งมาแพ็คมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็โดนกระแทก ตรงฐานเบี้ยวไปหน่อยหนึ่งนะฮะนี่นะฮะ สองมุม แล้วก็ขั้ว ทางด้าน DC input ก็โดนกระแทกนะครับไอตัวเพจนี้ยุบลงไปนิดนึงนะฮะ ด้านนี้ก็งอนิดนึงนะครับ ก็แพ็คมาไม่ค่อยดีก็จะเกิดความเสียหายอันนี้ก็ ไม่มากเสียหายเล็กน้อยนะฮะ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า error ไม่รัน AC input หรือ AC output ตัวนี้ช็อตนะครับเบรกเกอร์ตัด เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแต่ว่า ถ้าเบรกเกอร์ตัด ลูกค้า หรือว่าเพื่อนสมาชิก ถ้าไม่มีอุปกรณ์ในการ test อย่า test เองนะครับเพราะว่าการทดสอบเองโดยการจ่ายไฟ AC เข้าไปทดสอบหลายๆรอบเนี่ยนะฮะอาจจะทำให้มันเสียหายมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมสามารถ test ได้เพราะว่าผมมี ชุดปลั๊กเอาไว้สำหรับ test โดยเฉพาะอันนี้จะ test ให้เพื่อนๆดูว่ามันช็อตนะฮะ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับแล้วก็ on breaker นี่นะครับชุด test ของผมเมื่อ มันช็อตตัวหลอดไฟดวงนี้ของผมจะติดสว่างขึ้นมานะครับ ตัว กริดไทก็จะไม่เสียหายเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้คือช็อตนะครับถ้าไม่ช็อตหลอดไฟจะไม่ติดนะครับอันนี้ผมสามารถ test ได้เพราะว่าผมมีอุปกรณ์ในการ test แต่เพื่อนๆถ้าเบรกเกอร์มันตัด ลงไปเนี่ยนะฮะ แสดงว่ามันช็อตก็ถ้าไม่มีอุปกรณ์ก็อย่าพยายาม test นะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเสียหายบานปลาย อาการนี้นะครับก็ MOSFET ทางฝั่ง AC น่าจะช็อตนะครับลูกค้าแจ้งเบื้องต้นว่า น่าจะเกิดมาจากการเสียบ ปั๊มน้ำไฟกระชากหรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ค่อยได้นะฮะ แต่ผมก็แจ้งลูกค้าไปแล้วอาการเสียในลักษณะนี้นะครับถ้าเอาไปใช้งานไอ้ซ่อมไปแล้วเอาไปใช้งานมันก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้อีกถ้าระบบไฟฟ้าเรายังไม่เสถียร นะฮะระบบไฟบ้านถ้ามันยังไม่เสถียรเนี่ยนะครับ เอาไปใช้งานก็ซ่อมไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้งานก็มีโอกาสที่จะพังได้อีกนะฮะ แต่ลูกค้าเขาก็รับทราบแล้ว ในที่ผมแจ้งไปนะฮะก็ เลยส่งมาซ่อม ก็เดี๋ยวจากการรื้อมาตรวจเช็คกันว่า เสียหายที่ ตรงจุดไหนนะฮะ MOSFET ช็อตกี่ตัวแต่ฟิวคงไม่ขาดเพราะว่า จ่ายไฟเข้าไปแล้วหลอดไฟยังติดอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูกัน ในตอนแรก ผมคิดว่าฟิวไม่ขาด แต่พอแกะออกมาแล้ว ตัวฟิวขาดนะครับแต่ว่าได้มีการทดลองต่อลวด แทนฟิวมา อันนี้ก็ไม่ทราบว่าลูกค้าได้ทดลองเองหรือเปล่าหรือว่าเอาไปให้ช่าง ทดลองนะครับ คือในการทดลองในลักษณะนี้นะฮะถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์ คือฟิวมันขาด บางท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรก็เลยเอาลวดเอาอะไรมาจ้ำเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เกิดการช็อตเสียหายมากขึ้นนะฮะเพราะว่า ฟิวตัวนี้ถ้าขาดแสดงว่ามันมีอุปกรณ์ช็อตนะครับเราไม่ต้องเอาลวดเอาอะไรมาจ้ำทดลองนะฮะก็คือถ้าฟิวมันขาดเนี่ยอุปกรณ์เราต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนช็อต แต่ เท่าที่ ดูที่ตัว MOSFET นะครับ ก็น่าจะมีการทดลองซ่อมหรือทดลองเปลี่ยนมาบ้างแล้วนะฮะ เนี่ยครับเพราะว่ามีรอยบัดกรีมีรอยเชื่อมตะกั่ว แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่ติดด้วยนะฮะ และนี่ตัวฟิวนะครับตัวฟิวมีลวดจ้ำมา ลวดเส้นเล็กๆนี่นะฮะ เดี๋ยวลอง ตรวจเช็คดูนะครับถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คดูว่า MOSFET เสียหายกี่ตัวนะครับ เสียหายตรงจุดไหนบ้างเพราะว่าในการ ทดลองในลักษณะนี้อาจจะทำให้มันเสียหายมากขึ้นนะครับ การที่เราเอาลวดมาจ้ำนะฮะ มัน คืออุปกรณ์มันยังช็อตอยู่ เราจ้ำลวดนะครับแล้วจ่ายไฟเข้าไปมันก็เข้าไปช็อตอีกนะครับ ครับก็ ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็ค MOSFET ทั้ง 4 ตัวไม่ช็อตนะครับ แต่ตัวที่ช็อตก็คือตัว วาริเตอร์นะฮะวาริเตอร์ตัวนี้สีฟ้าๆนี่นะครับอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ ก็จะคร่อมอยู่ระหว่างสาย L สายลายกับสาย neutral นะครับตัวนี้มีหน้าที่ป้องกันแรงดันไฟกระชากนะฮะหรือว่าไฟเกินตัวมันนี่ รับแรงดัน ค่าทนแรงดันอยู่ที่ 470 โวลต์นะครับถ้ามีไฟกระชาก หรือไฟสูงเกิน 470 ตัวมันก็จะช็อตนะฮะก็คือลัดวงจรเพื่อไม่ให้ไฟเกินเข้าไปถึง MOSFET นะครับ แต่ ตอนนี้มันช็อตแล้วนะฮะจะเห็นว่ามันมีรอยแตกนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า grid tie ตัวนี้อาจจะโดนไฟกระชากนะครับ ไฟกระชากอาจจะมาจากฝนตกฟ้าคะนองฟ้าผ่าใกล้ๆบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะทำให้ไฟแรงดันมีความต่างศักย์สูงเกิน 470 โวลต์นะฮะวาริเตอร์เลยช็อต แต่ว่านะครับ บริเวณขา MOSFET ตัวนี้ก็ มีการ บัดกรีมาแต่ว่ารู้สึกว่าตัวลายปริ้น ตรงขากลางนี่มันจะขาดนะฮะ ครับก็มีการแก้ไขมาแต่ว่าทำมา ไม่ดีนะครับ ลายปริ้นกับ ตัวขา MOSFET มันขาดจากกัน แล้วก็บริเวณด้านหน้านี้นะครับก็มีการพอกตะกั่วมาแต่ไม่ติด ครับก็ น่าจะผ่านการแก้ไขมาแต่ทำมาไม่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยว ก็ผมจะเปลี่ยนฟิวส์นะครับฟิวส์กับวาริเตอร์ตัวใหม่ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวสีดำแต่ค่าเดียวกัน นะครับ V14471U ก็คือค่าทนแรงดัน470 โวลต์นะครับ แล้วก็ ใส่ฟิวส์ตัวใหม่แล้วก็แก้ไข บริเวณขา MOSFET ที่ เขาแก้ไขบัดกรีมาไม่ดีนะฮะแล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้ก็ ใส่วาริสเตอร์ตัวใหม่แล้วก็ แก้ไขลายปริ้น ที่มีปัญหาเสร็จเรียบร้อย นะครับ แล้วพอดีเหลือบไปเห็นอีกจุดหนึ่งที่ทำมาไม่เรียบร้อยนะครับก็คือ ตัวนี้ sink ทางฝั่ง DC นะครับ sink converter นี่นะครับตัวเหล็กประกับ MOSFET นี่นะฮะ2ตัว3ตัวเอียงหมดเลยนะฮะก็มีการถอดเหล็ก มีการถอด sink ตัวนี้แล้วก็ติดตั้งใส่เข้าไปใหม่เนี่ย ตัวเหล็กประกับเนี่ย มันเอียงนะฮะถ้าเราใส่เอียงในลักษณะนี้นะครับมันจะทำให้ ตัว MOSFET ตัวนี้นะครับตัวเนี้ยนะฮะมันถูกกดแค่นิดเดียว ทำให้การระบายความร้อนไม่ดีในการใช้งาน ไปนานๆก็อาจจะทำให้มันเกิด การเสียหายได้นะฮะทำให้มันพังได้เนื่องจากระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีนะครับ เวลาเราติดตั้งเข้าไปเนี่ย ขันน็อตก็ต้องดูให้เหล็กตัวนี้มันอยู่ในแนวระนาบด้วยนะครับถ้ามันเอียงอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยแก้ไขให้ทีหลังนะครับเดี๋ยวทดสอบ ในฝั่ง AC ที่ซ่อมก่อน เดี๋ยวลองทดสอบจ่ายไฟ AC เข้าดูนะครับว่ายังมีการช็อตอยู่หรือเปล่านะฮะโดยการ on breaker จ่ายไฟ นี่นะครับ on breaker แล้วหลอดไฟไม่ติดแล้วนะครับ ก็ไม่มีการช็อตใดๆแล้ว เดี๋ยวลองวัดสัญญาณดูหน่อยนึงนะครับสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัวว่าปกติหรือเปล่า เดี๋ยวลองวัด MOSFET ตัวที่1นะครับดูว่าสัญญาณ ที่ MOSFET นั้นปกติหรือเปล่านะฮะ อันนี้ MOSFET ตัวที่1นะครับสัญญาณก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 สัญญาณปกติครับ วัดตัวที่2ครับตัวที่2ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.6 วัดตัวที่3ครับตัวที่3ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่12 โวลต์ ตัวที่4 ครับตัวที่ 4 ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.9 โอเคนะฮะสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัวปกติ เดี๋ยวทดสอบ run เบื้องต้นกันนะครับ grid tie ตัวนี้เป็นรุ่น ที่รองรับแรงดัน 11 ถึง 32 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะป้อน แรงดัน DC ที่ 30 โวลต์นะฮะ limit กระแสที่ 3 แอมป์ นะครับ DC 30 โวลต์นะฮะ แล้วก็ limit กระแสไว้ 3 แอมป์ แล้วลองทดสอบ run ดูนะครับว่า จะ run ได้หรือเปล่า โอเคตัวเครื่องเริ่ม run แล้วนะครับ ดูกำลังการผลิต เนี่ยฮะก็ ผลิตไฟออกมาได้แล้วนะครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 75 วัตต์นะฮะ เพราะว่าผม limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะครับได้อยู่ประมาณ 75 วัตต์ เดี๋ยวผม แก้ไขในส่วนของ ตัวเหล็กประกับ MOSFET ทางฝั่ง DC แล้วก็ประกอบเข้าที่นะครับเดี๋ยวมาทดลองที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะปกติหรือเปล่า ครับประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาทดลองรันที่วัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะรันได้ปกติหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะปรับกระแสเอาสูงสุดเลย18 แอมป์ นะครับตัวนี้มันเป็นกิจ แรงดันต่ำนะฮะ30 โวลต์ กระแส 18 แอมป์ก็น่าจะได้ราวๆเกือบ400 วัตต์ น่าจะราวๆเกือบ400นะเดี๋ยวลองดูกัน ลองดูเลยฮะ ตอนนี้เริ่มรันแล้วนะครับเดี๋ยวลองดู กำลังวัตต์จะ ขึ้นไปได้สักกี่วัตต์นะ391 วัตต์นะฮะเท่าที่เห็นสูงสุด 395 วัตต์สูงสุดนะฮะก็ โอเคตัว กริดไทสามารถรันได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลดกระแสลงไปเหลือ 10 แอมป์ ก็กริดไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะอาการที่เสียก็คือฟิวส์ขาดนะครับ แล้วก็ได้มีการ ทดลอง ซ่อมแซมมานะครับ ก็ทำมาไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ตอนนี้แก้ไขให้ เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ก็ สาเหตุน่าจะมาจากไฟเกินนะครับน่าจะมาจากไฟกระชากไฟเกิน ทำให้ตัววาริเตอร์นะฮะวาริเตอร์ มันช็อตนะฮะวาริเตอร์ตัวนี้ช็อตนะครับก็เลยฟิวส์ขาด ก็เปลี่ยนวาริเตอร์ตัวใหม่นะครับแล้วก็แก้ไขในส่วนของ ลายปริ้น นะครับที่ทำมาไม่เรียบร้อย แล้วก็แก้ไขในส่วนของแผ่น ประกับ MOSFET นะครับก็ตอนนี้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว นะฮะ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ